อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ลูกละอย่ามาใกล้ทีมที่เดี๋ยวอย่ากินอย่ากิน มาเฮ็ดหน่อไม้ถุงจ้ะพี่น้อง นี่ละวิธีเฮ็ดหน่อไม้ถุง เอาลงใส่ถุงจ้ะ อย่าให้ถือกมือ อันถือกมือแล้วมันสิเน่าจ้ะพี่น้อง บ่ให้ถือกมือจ้ะ นี่เฮ็ดหน่อไม้ถุง เลี้ยงให้เลี้ยงให้มันงามๆสวยๆจ้ะพี่น้อง เลี้ยงสวยๆงามๆ เฮ็ดจังซี่แล้วก็มาจุ่มน้ำจ้ะพี่น้อง จุ่มน้ำ จุ่มน้ำให้อายมันออก แล้วก็มามัด บ่ให้อากาศมันเข้าจ้ะ คันอากาศเข้ามันก็สิเสีย ใส่อีก ซ่อนอีกถุงหนึ่ง นี่จ้ะ ต้มเอามื้อนี้ต้มเอาบ่หนึ่ง เอาน้ำใส่อีกก่อนจ้ะ ได้แล้วถุงหนึ่ง วิธีการเฮ็ดหน่อไม้ถุงจ้ะพี่น้อง เก็บเก็บไว้ถ้ากินโดนจ้ะ เก็บไว้กินโดนโดน เฮ็ดจังซี่ ถือกมือบ่ได้นะจ้ะถือกมือมันสิเสีย ถือกมือมันสิเน่า ที่การทำหน่อไม้ถุง จ้ะ มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ ทำหน่อไม้ถุงนี่ มันถุงใหญ่ก็ใส่หลายเติบจ้ะพี่น้อง เอามาแช่น้ำเย็นรีดรีดไอห่อนมันออกจากพี่น้อง แช่น้ำเย็น เฮ็ดง่ายๆนึงดอกจ้า เฮ็ดง่ายๆจ้า บ่เฮ็ดยาก ถุงมาซ่อนอีกใบจ้ะ กันมันพิว กันมันรั่ว ถ้ามันรั่วแล้วก็คือ เสียจ้ะ ถ้าอากาศเข้าแล้วมันสิเสียจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ลงไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะจ้า เจอกันคลิปหน้าสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกจ้า สวัสดีจ้า